เออไปอะไรเนี่ยไปดีกว่า ยุบจะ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 ยุบว้ายสูงชิบหาย
ผมไปตุ้มปตทที่ราชบุรี
อะไรวะ
ซึ่ง
เออเหนื่อยมากขอน้ำหน่อยเอ้ย
ไปเที่ยวราชบุรีไปจากที่ราชดูแต่เราที่ดูในหัวตุ้มตาเลย
เข็มทิศแปลกๆ รู้แล้วไปทางนี้ตรงนี้มียอดเขาอยู่
ซึ่งตีโทรการกันคนบ้านไม่แบบนี้
อะไรนะ ไปต่อไม่ไหวแล้วจะจะตาตายตายอยู่แล้วอ่ะไอมีอะไรดีดีหิน
เอ็นปีนั้นด้วย กินเลย
ฮะเออไอเดียมันจืดไปแล้ว
ฮะ
กองขยะ
ตัง
ลอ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 ย่า
มาดูมาใช่ไหม
เดินไปแล้ววางกระเป๋าแล้วก็ อึดอึดจะอันไหนเข็มทิศเออนี่แผนที่
เจ๋งวะ
โคตรใหญ่เฮ้ยดูดิ เฮ้ยทำไมมันสุกเพี้ยนๆมันไม่ตรงกับแผนที่เลย วู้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  อะไรดูดูสิ ทำไมแผนที่ไม่ตรงกันเลย เฮ้ยอะไร ดูก่อนอืมทำไมแผนที่ไม่ตรงอุ้ยมั่วแล้ว ดงน้ำทำไมไปตรงกับตรงนั้น เป็นไปได้ไงมานี่แล้วแล้ว ไปก็ได้
มาเล่นโต๊ะ
แย่ มาเลยลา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 เดินตามดงน้ำป่าดงพงพีไปอย่างรวดเร็วไปเจอตัวอะไรเลย อ้อยเยอะ อะไรของนายนะดึงมาได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวยะ แต่ดังดัง
ตัวที่ห้า
เดี๋ยว
ตัวที่ห้า
อ้าวโมจิ